นี่ไงแม่ เดี๋ยวเราเข้าไปเราจะไปดู lake อันนี้เห็นไหมที่มันอยู่นี่เดี๋ยวจะเดินไปอันนี้แหละ lake ที่มันอยู่บนเขาอ่ะ แล้วมันก็จะสวยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีคนพลุกพล่าน แล้วก็มันอยู่บนเขา มันก็จะเป็นหิมะละลาย มันก็เป็นน้ำสีเขียวนั่นเอง
มันมีคนอยู่เนาะ
แต่ว่าตอนนี้1 นาทีดูทำไมมันนานจังวะ
ตอนนี้หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีมันจะเบิดขี้ เออเขาก็มา camping
เออเขา
เขามาตั้งเป็นโดมโดมเลยขวัญตั้งหลายคน
แคมป์ไม่มีหลายคนนะเนี่ย
เออ
ดูสิเขามีไอ้นี่ด้วยเป
ใช่เปมาผูกนอนในนี้เลย
ไอเนี่ยอะไรนะ ผูกที่นี่ ผูกตามต้นไม้ เหมือนฝนจะตกก็บอกทำไมมันฟ้าเป็นครึม
มันตกมาแล้วไงเมื่อวานมันตกแล้ว
ๆแล้ววันนี้ทำไมฟ้ามันครึ้มอย่างนั้นนะ
ทำไมมันไม่เช็คอากาศนั่นนั่นก็แคมป์เหมือนกันนะ
ใช่
โอ้นึกว่ามีตัวอะไร หมา หมาตัวเอฟ
เส้นทางเดินป่า อุ๊ยของเราวันนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะเดิน เข้าไป ประมาณ 6 ไมล์นะคะ ก็ มันจะเป็น lake ที่อยู่ในหุบเขานั่นเองนะคะ ก็ เหนื่อยแล้ว เส้นทางแบบว่า เป็น หินกรวด เต็มไปหมด เป็นแบบนี้ ธรรมชาติมากสองข้างทางคือ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นป่าแบบ ป่าโอะเขาเรียกอะไรป่า ที่แบบยังอุดมสมบูรณ์อยู่ จะเป็นแบบนี้ แล้วขวัญ อ่านรีวิวมานะคะ เขาบอกว่า เส้นทางเนี้ย ถ้าเราเดินไป lake เนี่ย บางทีเราอาจจะเห็น พวกกวางพวกสัตว์ต่างๆนะคะ ริมข้างทาง เพราะว่า ไอเส้นทางเนี้ย มันยังไม่ค่อยมีใคร มาเดินมากเท่าไหร่ ดูเส้นทางดิ สู้ๆค่ะ บอกตัวเองนะจ๊ะ สู้ๆค่ะ นี่คือ สภาพป่าที่เราเดิน เข้ามาลึกๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้คือเหมือนแบบ เหมือนมีพายุแล้วต้นไม้ ก็ ถล่มลงมา ปลักหักพัง เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตัดต้นไม้ แบบนี้ให้เราเดิน นะคะ ตอนนี้เดินมาได้1 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่มีคนสักคนเลยค่ะ ยังไม่ผ่านใครเลยยังไม่เห็นคนเลย ตอนนี้ก็ใกล้ถึง จุดหมายปลายทางแล้ว นะคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้ว พูดไม่เป็นภาษาแล้ว แต่วิวสวยมาก คือ ยิ่งลึกยิ่งสวย ยิ่งเป็นธรรมชาติ ยิ่งเหนื่อย ยิ่งหิว <laughs> ใช่ ดูสิ มากเราจะเดินไปตรงนู้นก็ปีนขึ้นเขาได้เลย เห็ดใหญ่มาก เห็ดอะไรอ่ะ ดูดิ ดูดิ โอ้ เห็ดใหญ่มากดูดิ ป๊าด อันนี้อันหนึ่ง เห็ดใหญ่ ปะอีกครึ่งไมล์ค่ะยาย เราก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ ไหวไหมคะยาย น้ำใสมาก เราใกล้ถึงแล้วเด้อยายเอ้ย เห็นลำธารแล้ว มาดูดิ อยู่ใต้ หุบเขานั่นเอง สวยเวอร์ไปอีก ดูยายนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศ
โอ้ยโอ้โห เห็นแต่แก้ว
เหนื่อยจนแข้วออก
เห็นแต่แก้ว
เหนื่อยจนฟันออก
ก็จะห้อง
ไปไปเดินต่อค่ะ ท่านผู้ชมคะ เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ แต่ว่ามีเหตุการณ์ฝนตกแล้วก็ลมแรง ตอนนี้เรานั่งอยู่ใต้ ต้นไม้ เพื่อ หลบลมแล้วก็ฝนอยู่นะคะ ตอนนี้ ฝนพัดไปแล้ว เพราะว่าลมพัดฝนไปแล้ว ตอนนี้ลมแรงมาก เดี๋ยวรอ อีกสักพักให้ลมมันซาซาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อย ไปดูลงไปในแบบไปดู lake กัน เสียดายมากคือมาถึงปุ๊บฝนตกเลยนะคะ แล้วก็ลมแรงมาก ขวัญกับแม่ก็เลยวิ่งมาหลบใต้ต้นไม้ก่อน เพราะว่า มันก็อันตรายใช่ไหมคะ เพราะว่าเราอยู่บน เขา ก็เลยมาหลบใต้ต้นไม้ ตอนนี้รอ ดูบรรยากาศอยู่นะคะว่า เมื่อไหร่มันจะดีขึ้นนะคะ หนาว นี่ค่ะ ถึงแล้ว สวยมาก ลมแรงมาก หนาว นี่นะคะ ในที่สุด เราก็เดินกลับมาถึงรถแล้วนะคะ เหนื่อยไหมยาย
จะตาย
<laughs>
สมอยก็
เหนื่อยมาก
เรากลับไปนี่ก็เสียวอีก
<laughs> เออ ขากลับ จากนี่ลงไปถนนหลัก น่ากลัวมาก ก็ นั่งพัก กิน snack ดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ลงเขากันค่ะ ยายกินอะไรยาย
ส้ม
<laughs> โอเค เหนื่อย อยากกินแต่บะฮุ่ง
อยากกินมาม่า
อยากกินผงชูรส
อยากกิน solo